สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ภูมินฟาร์มเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาดูแพะเพศผู้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกผสมบอแองโกนะครับ ตัวนี้จะลักษณะทุกอย่างเหมือนแพะบอหมดเลยครับ แต่สังเกตนะครับว่าเขามันจะเป็นเขาแองโก จะเป็นขาวล้วนนะครับ ไปดูกันเลยครับ รูปทรงทุกอย่างนะครับ เหมือนแพะบอนะครับ เขานี่ได้แองโกมา จะแบะออกข้าง แต่ลักษณะโดยรวมเนี่ยจะเป็นออกเป็นบอนะครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แพะลูกผสมบอแองโก ท่านใดสนใจนะครับ แพะบอแองโกภูมินฟาร์มก็สามารถติดต่อใต้คลิปนี้ได้นะครับ ทักมาได้ครับ